ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series รู้แล้วรอด
แล้วงูรัดส่วนไหนบ้างพี่
แขนที่คอด้วย ก็ช่วยกันดึงเอาออกอะแต่น้อง เขาล้มลงแล้ว
งูเหลือมรัดคน
คนที่จับงูเนี่ยไปเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะมีวิธีการเอาตัวรอดยังไงถึงจะปลอดภัย
ถ้าทิ้งขยะนู่นนี่นั่นไม่เก็บนะโลกร้อนนะไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวโลกรวนโลกเดือดแล้วตอนนี้
เพิ่มมูลค่า
เพราะเราเป็นผู้ผลิตต้นตอที่เกิดขยะเคลียร์ให้ได้
ขยะคืนชีพ เรื่องจริงที่คิดถึง ชาร์จดับชีวิต
ไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรานะครับกระแสสลับ 220 โวลต์เนี่ยทะลุมาถึงฝั่งของ ไฟฟ้ากระแสตรงเราจับที่โลหะไฟก็เลยไหลเข้าสู่ร่างกายเราได้แล้วก็ไหลลงสู่ กราวคือพื้นดินครบวงจร
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ เปิดรายการคืนนี้ด้วยเรื่องราวของคนกับงูที่มักจะเผชิญหน้ากันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งครั้งนี้เกิดขึ้นที่เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร เมื่ออาสากู้ภัยวัย 68 ปีพลาดท่าครับถูกงูเหลือมขนาดลำตัวยาว 4 เมตรรัดคอจนหมดสติ ขณะเข้าช่วยจับงูในบ้านย่านบางแวก เกิดอะไรขึ้นกับอาสาผู้นี้ ไปชมครับ รู้แล้วรอด งูเหลือมรัดคน
อ๋อเขาเป็นเจ้าหน้าที่จับงู
ใช่โทรเรียกเขามาแล้วเขาบอกว่า ไม่มีคนให้รอก่อน เพราะว่าคนไปช่วยที่นู่นหมด แล้วเขามาจับคนเดียว เราก็ไม่กล้า
ย้อนไปเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงได้รับแจ้งเหตุว่ามีอาสาสมัครไม่ทราบหน่วยงานพลาดท่าขณะเข้าจับงูเหลือมแต่ถูกงูเหลือมรัดคอจนหมดสติอยู่ที่ซอยบางแวก 75 ถนนบางแวกแขวงคลองขวางเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเสาธง ทราบชื่อภายหลังว่าผู้บาดเจ็บคือนายจรัญอาสาสมัครอปพรเขตภาษีเจริญ ถูกงูเหลือมความยาว 4 เมตร รัดที่ลำคอจนหมดสติ ในขณะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
จังหวะถูกงูรัด
ใช่
เข้าที่
เขามันพันมือเขาแล้วอ่ะ แล้วเขาก็ลากมาเนี่ยหนูก็ไม่กล้าจับอีก
ต้องงูรัดส่วนไหนบ้างพี่
แล้วตอนนี้ ที่แขนที่คอด้วยก็ช่วยกันดึงเอาออกอ่ะกับน้อง เขาล้มลงแล้วอ่ะ
ล่าสุดคุณจรัญยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ไม่รู้สึกตัว เนื่องจากสมองขาดออกซิเจนไปนานถึง 4 นาที ภาวะสมองขาดออกซิเจน หรือสมองพร่องออกซิเจน คือภาวะที่สมองได้รับออกซิเจนจากเลือดมาสู่สมองไม่เพียงพอ เซลล์สมองขาดพลังงาน และถ้ามีการขาดพลังงานเป็นระยะเวลาไม่เกิน 4 นาที จะเริ่มมีอาการหมดสติหยุดหายใจ และเสี่ยงภาวะสมองตาย หรือเสียชีวิตได้ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับคุณจรูนเลย นั่นก็เพราะว่าคุณจรูนมีความเชี่ยวชาญในการจับงูมาอย่างยาวนาน แต่เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมกับหาทางออกกับคุณนิกผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูกัน
พอหลายคนเห็นข่าวแบบนี้ก็รู้สึกว่ากังวลนะครับว่างูเหลือมมันอันตรายขนาดนี้เชียวหรือนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่จับงูเนี่ยไปเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะมีวิธีการเอาตัวรอดยังไงถึงจะปลอดภัย นะครับวันนี้เราก็เลยจะมาให้ความรู้กัน นะ เห็นหรือเปล่านั่นไงนั่นไง อ๋อดวงตา อ่า นี่ครับดูนะสัญชาตญาณนะเวลางูพวกนี้ถูกจับคอนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมของเขานะครับเขาก็จะเอาตัวเนี่ยมารัด มันเป็นพฤติกรรมในธรรมชาตินะครับที่สัตว์เหล่านี้เนี่ยเขา ทำมาเพื่อป้องกันตัว งูเหลือมเป็นงูที่มีพละกำลังนะครับกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมาก
งูเหลือมเป็นงูที่ไม่มีพิษ แต่มีความแข็งแรงมากที่สุดในบรรดางูทั้งหลาย ซึ่งมันจะใช้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี้ทำร้ายศัตรูของมัน
ดูนี่ดูนี่นี่เห็นไหมครับ นี่คืออันตรายนะฮะที่เกิดขึ้นนะ เวลา งูเหลือมถูกจับคอเนี่ยเขาจะพยายามพัน ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขา พันตัวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะถ้าสมมุติว่าเขารัดคอได้เนี่ยต่อให้คุณแข็งแรงแค่ไหนเนี่ย เราจะมีตรงช่วง เส้นเลือดที่มาเลี้ยงสมองนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดตรงนี้ถูกกดทับทั้งสองข้างเนี่ยเลือดจะไม่เลี้ยงสมองแล้วเราจะหมดสติภายในเวลาไม่กี่วินาทีฮะ ต้องระวังเห็นไหมฮะนี่คือสัญชาตญาณนะครับสัญชาตญาณของงูพวกนี้เห็นไหมครับตัวแค่นี้นะฮะ กำลังเขาเยอะแค่ไหนเห็นไหมฮะโอเคเรามาลองดูวิธีของการ แก้ไขสถานการณ์นะ โอเคเดี๋ยวดูนะครับ คือถ้าสมมุติว่าถูกรัดเนี่ยเราต้องอันดับแรกพยายามที่จะปกป้องตรงคอก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่า คอเราถูกรัดแล้วเลือดไม่เลี้ยงสมองเนี่ยเราจะหมดสติพอหมดสติเนี่ยงูจะรัดแน่นขึ้นแล้วเราอาจจะเสียชีวิตได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามยังไงก็ตามหาตรงหางให้เจอฮะ จับนะจับ ดึงออกนะ ดึงออกแบบนี้นะครับตามทางของมันเลยนะอย่าให้รัดคอเนี่ยโอ้โหตัวนี้ พละกำลังแน่นมาก เปลี่ยนมือได้ถ้าเกิดถนัดนะฮะต้องระวังฮะ นี่ขนาดตัวไม่ใหญ่นะฮะ อ๋อดูนี่มันล็อกปมนี่ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องระวังเราจะต้องขยับมันไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะ ถึงจุดที่มันสามารถคลายปมได้ อ่ะเห็นไหมได้ละ คือ นี่เห็นไหมพอหลุดปุ๊บ รัดมือทันทีเลย
นอกจากจะรัดคอแล้ว สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ การรัดมือของเราครับ จะทำอย่างไรไม่ให้งูรัดมือแบบนี้ไปชมกัน
ต้องอันตรายนะถ้าเกิดว่ามันดึง ดูมือดิแดงแล้ว ตอนนี้ถามว่าถ้าคนทั่วไปโดนแบบนี้โอ้โหงานยากเลยนะครับตอนนี้คือผมไม่สามารถใช้อีกมือในเรื่องของการ ช่วยได้ดังนั้นเนี่ย นี่คือจะดึงพอดึงปุ๊บมันจะเกิดช่องว่างบิดนิดหน่อยแต่ก็พยายามดึงเรื่อยๆนะ โอเคนะ พอเรามือเราเป็นอิสระแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆใช้ ช่วยนะครับ อย่างนี้ ต้องระวังนะเพราะบางทีเนี่ย เราอาจจะไปเอามือเข้าปากมันโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุทำยังไงก็คือว่าสมมติว่าจำไว้นะครับ พอเราจับคอได้นะฮะ เราพยายามใช้ทุกส่วนที่มีของร่างกายนะฮะเนี่ยเห็นไหม พอมันจะรัดมือปุ๊บเอามือช่วยนะครับ ช่วยอย่าให้รัด อย่าให้รัดนะครับ ใช้เท้านะฮะขออนุญาตดูไม่ค่อยดีนะครับกดกลางตัวแบบนี้ เอามือนะครับจับหางแบบนี้นะ แค่นี้มันก็จะช่วยในเรื่องของ การจัดการได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ
จำไว้นะครับว่างูเหลือมต่อให้มันมีลำตัวไม่ใหญ่มากนักก็ตาม มันก็สามารถรัดคอเราจนหมดสติได้ทุกเมื่อครับ อย่างไรก็ตามขึ้นชื่อว่าสัตว์อสรพิษแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปใกล้พวกมัน ก็ต้องพึงระลึกไว้เสมอครับว่า มันสามารถลอบกัดเราได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นมีสติเข้าไว้หากต้องเผชิญหน้า สุดท้ายนี้รายการเรื่องจริงผ่านจอ ขอให้คุณจรัญอาสาผู้นี้หายป่วยจากอาการที่เป็นอยู่โดยเร็ววันครับ
การทำงานกับงูขนาดใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่อันตรายนะก็ฝากทุกคนนะว่าอยากให้ช่วยในเรื่องของการระมัดระวังตัวนะครับอย่าประมาทนะครับบางคนจับงูบ่อยก็ชะล่าใจนะครับ
ถ้าทิ้งขยะนู่นนี่นั่นไม่เก็บนะโลกร้อนนะไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวโลกรวนโลกเดือดแล้วตอนนี้เพราะเราทิ้งขยะกันเต็ม
คิดเริ่ม เพิ่มมูลค่า
เพราะเราเป็นผู้ผลิตต้นตอที่เกิดขยะเคลียร์ให้ได้
ขยะคืนชีพ เรื่องจริงผ่านจอ The Series